สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำแกงเผ็ดซี่โครงหมูแตงโมอ่อนค่ะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเรามาต้มซี่โครงหมูก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ซี่โครงหมูเขานุ่มและนิ่มนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็ใส่หม้อต้มเลยค่ะ อืม ตุ๋นให้ให้เปื่อยแล้วก็ให้นุ่มนิ่มนะคะ อ่า ก็จะใช้เวลาตุ๋นประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆ อืม พอเราดูสังเกตดูนะคะ ว่าเขาเปื่อยนุ่มแล้วเราก็ตักออกค่ะ อืม ต่อมานะคะ เราก็มาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆนะคะ ก็มีนะคะ แตงโมอ่อนนะคะ อ่อนๆเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้ หนึ่ง กิโลพี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่า แล้วก็มีกระดูกหมูนะคะ ประมาณสักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อ่า ก็เป็นพริกแกงคั่วหรือพริกแกงเผ็ดนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอัมพวานะคะ อ่า ห้าร้อยกรัม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเปล่าไปห้าร้อยกรัมนะคะ พริกอ่อนเขียวแดงเราจะใช้สัก สองสาม เม็ดนะคะเพราะว่าเม็ดเขาใหญ่ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนาะ อ่า ใบมะกรูดฉีกนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ใบนะคะ อืม มีน้อยเราก็ใส่น้อยได้ค่ะ แต่อันนี้ของสวนพี่การเอง อืม ใบโหระพานะคะ หนึ่งถ้วย อ่า เห็นว่าเป็นใบเล็กใช่ไหม อ่า มันมาจากสวนเราเอง มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ ยาไม่ได้ฉีด น้ำปลานะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ หรือประมาณ สี่ห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมานะคะ อ่า เราจะตัดด้วยน้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อลดความเผ็ด อ่า แล้วก็ใส่ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่สำหรับที่จะทำแกงเผ็ดซี่โครงหมูแตงโมอ่อนของเราก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็เอากระทะ เอ้ย แหมพูดผิด เอากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ อ่า สักประมาณ สี่ห้า ช้อนโต๊ะ อ่าเพื่อช่วยในการ เอ่อ เวลาผัดเนี่ย เอ่อ เป็นน้ำแกงเขาจะแบบ เอ่อ สีสวยงาม อ่า นะคะ เพราะว่ากะทิ เอ่อ กล่องเนี่ย ความมันเนี่ย เขาจะไม่เหมือน เอ่อ กะทิสดทั่วไปนะคะ อ่า เราก็ใช้กะทิ เอ่อ เราก็ใช้น้ำมันเนี่ยช่วยนะคะ อ่า เขาจะได้ให้ จะทำให้น้ำแกงเขาสีสวยค่ะ เป็นเงา อ่า เราก็ผัดพริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงคั่วนะคะ ให้สุกหอมนะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงคั่วจะไหม้ พอผัดได้ที่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอากระดูกหมูที่เราต้มไว้จนเปื่อยยุ่ยเนี่ย เอาไปคั่วนะคะ ไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็ผัด เอ่อ พริกแกงคั่วของเราให้สุกออกก่อนค่ะ อ่า พอสุกได้ที่เราก็เอากระดูกหมูเนี่ยแหละค่ะ หรือซี่โครงอ่อนเนี่ยค่ะ อ่า ผัดเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ที่พี่การต้องต้ม เอ่อ ซี่โครงหมูก่อนเนี่ยก็เพื่อว่าเวลาเราทำน้ำแกงเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลานาน อ่า เพราะว่าฝักเขาจะเปื่อยยุ่ยเนี่ยใช้จะใช้เวลานานพอสมควร เดี๋ยวกะทิเขาจะแห้งไปนะคะ อ่า เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเขาก็เราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ห้าร้อยกรัมใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวพอเดือดสักนิดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่การจะถ่ายใส่หม้อนะคะ เพราะว่า เอ่อ หม้อนี้เขามีฝาปิดมันจะทำให้ระอุกว่า เดี๋ยวพี่การจะยกถ่ายนะคะ อ่า พอเดือดแล้วนะคะ เนี่ยเดือดได้ที่นะคะ พี่การจะยกถ่ายใส่หม้อค่ะ วันนี้นะคะ รับรองเลยค่ะ ว่าเมนูของพี่การนี่อร่อยสุดติ่งแน่นอน แตงโมของพี่การก็อ่อนสุดๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เติมน้ำไปห้าร้อยกรัมนะคะ กะทิห้าร้อยกรัม น้ำห้าร้อยกรัมค่ะ ก็จะได้เป็นครึ่งหม้อพอดี พอเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ก็มีนะคะ น้ำปลาค่ะ ตามตัดด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เห็นไหมคะ ว่าเวลาเราผัดน้ำแกงเผ็ดเนี่ยกับน้ำมันเนี่ยพืชเนี่ยเขาจะขึ้นเงาสวย เหมือนเราใส่กะทิสดเลยค่ะ แล้วเราก็ชิมรสเอาตามชอบนะคะ แล้วเราก็ใส่แตงโมอ่อนลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้องปิดฝาไว้สักก่อนนะคะ รอเดือดอีกสักหนึ่งรอบเพื่อให้แตงโมอ่อนของของเราเนี่ยสุกได้ที่นะคะ ว้าว หอมสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่พริกอ่อนของเราลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ใบมะกรูดอ่อนๆของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ กลิ่นหอมก็จะโชยมาแล้วค่ะ เราก็เอาทัพพีนะคะ หรือกระบวยเนี่ยนะคะ กดให้ ใบมะกรูดเขาจมนะคะ จะได้ชูกลิ่น เมื่อได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ ให้เราสังเกตดูนะคะว่าแตงโมเขาอ่ะ เอ่อ จะสุกนะคะ แล้วเราค่อยใส่ใบโหระพา เขาจะสุกง่ายแตงโมอ่อนใช้เวลาไม่นานค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ อืม เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ซี่โครงนุ่มๆ แตงโมอ่อนแบบละลายในปากเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเผ็ดซี่โครงหมูแตงโมอ่อนของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ